สวัสดีครับ มีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ คือตอนประมาณ 4 ทุ่ม 45
ค่ะ เป็นช่วงที่หลายคนกำลังจะพักผ่อนกันแล้ว
ใช่ครับกำลังจะนอนกันแล้ว แต่จู่ๆก็มีรายงานเข้ามาเยอะมากจากทางภาคเหนือของไทย แล้วก็ฝั่งลาวด้วย บอกว่ารู้สึกเหมือนบ้านสั่น พื้นมันไหว เกิดอะไรขึ้น
อืม
สุดท้ายก็เฉลยครับว่าเป็นแผ่นดินไหว ศูนย์กลางอยู่แถวๆชายแดนลาวจีน ตัวเลขที่ออกมาคือ 4.8 แมกนิจูด
ซึ่งพอเราได้ยินแค่ 4.8 เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดในใจว่า เอ๊ะ ก็ไม่แรงนี่
ใช่เลยครับ ผมก็คิดแบบนั้น
แต่ปรากฏว่าในพื้นที่จริง โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางมากๆ เนี่ย เขารู้สึกว่ามันรุนแรงกว่านั้นเยอะมาก มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า แผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นแค่เหตุการณ์ธรรมชาติธรรมดาธรรมดา หรือมันกำลังเป็นเหมือนเสียงเคาะประตูเตือนอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นมากๆสำหรับภูมิภาคของเรา
สุดๆ เลยครับ คือปกติเราจะยึดติดกับตัวเลขแมกนิจูดเป็นหลัก พอเห็นเลข 4 นำหน้าก็อาจจะปล่อยผ่าน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แสดงว่าเวลาเราเห็นข่าวแผ่นดินไหวเนี่ย เราจะดูแค่ตัวเลขแมกนิจูดอย่างเดียวได้เลยเหรอครับ มันมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่เหรอ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินตัวเลขไปมาก มันอยู่ที่ความลึกของศูนย์กลางแผ่นดินไหวค่ะ
ความลึก
ค่ะ จากข้อมูลคือมันลึกแค่ 22 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งในทางธรณีวิทยาเนี่ยเราถือว่าตื้นมากค่ะ
ตื้นมาก แค่ 22 กิโลเมตรนี่มันส่งผลต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าแผ่นดินไหวมันเกิดลึกลงไปเป็น100 กิโลเมตรเนี่ย กว่าพลังงานมันจะเดินทางผ่านชั้นหินต่างๆ ขึ้นมาถึงผิวดินเนี่ย
มันก็คงหายไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ มันถูกลดทอนกำลังไปเยอะแล้ว แต่พอเกิดที่ความลึกแค่ 22 กิโลเมตร คือมันเหมือนมีคนมาเคาะประตูอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเลย พลังงานมันพุ่งขึ้นมาถึงผิวโลกแบบเต็มๆ แทบไม่สูญเสียกำลังไปไหนเลย
โห
เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้แผ่นดินไหวขนาดกลางๆ แบบนี้เนี่ย สร้างความรู้สึกที่รุนแรงและน่ากลัวกว่าที่ตัวเลขบอกไปเยอะมาก
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยครับ แสดงว่าสมมุติถ้ามีแผ่นดินไหว 6.0 แต่ลึกมากๆ สัก 200 กิโลเมตร ก็อาจจะรู้สึกสั่นน้อยกว่า 4.8 ที่ตื้นๆ แบบนี้ด้วยซ้ำไป
เป็นไปได้เลยค่ะ
อย่างนี้ต่อไปเวลาเห็นข่าวต้องดูความลึกประกอบด้วยเสมอเลย ไม่งั้นเราจะประเมินสถานการณ์ผิดไปเลย แล้วพอรู้ว่ามันรุนแรงเพราะความตื้นแล้ว ทีนี้ตำแหน่งที่เกิดนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งค่ะ คือศูนย์กลางมันอยู่ในเขตปกครองตนเอง 12 ปันนาของจีนก็จริงนะคะ แต่มันแทบจะอยู่บนเส้นพรมแดนเลย ห่างจากด่านสากลบ่อเต็นของลาวไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะครับบ่อเต็นบ่อเต็นนี่คือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่กำลังบูมสุดๆ ที่มีตึกสูง มีคาสิโน มีการลงทุนมหาศาลเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เมืองชายแดนเงียบ
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือจุดที่เปลี่ยนเรื่องทั้งหมดเลย บอเตนวันนี้ไม่ใช่เมืองชายแดนในภาพจำเก่าๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นแดนงาม เป็นฮับการลงทุนขนาดมหึมาที่จีนหนุนหลังอยู่
ครับ
มีตึกสูงกำลังผุดขึ้นเต็มไปหมด โรงแรมหรู คอนโดมิเนียม และที่สำคัญที่สุดคือ บ่อเต็นเป็นที่ตั้งของสถานีประตูหรือ gateway station ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนด้วย
โอ้โห พอรู้แบบนี้แล้วเรื่องมันใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ คือนี่ไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวในพื้นที่ห่างไกล แต่การสั่นสะเทือนใจกลางพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคเลย
ถูกต้องค่ะ มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่แผ่นดินสั่น แต่มันคือการสั่นสะเทือนความเชื่อมั่น ทั้งของนักลงทุนและของโครงการพัฒนามูลค่าหลายพันล้านเหรียญไปพร้อม ๆ กันเลย
ผมนึกภาพตามแล้วขนลุกเลยนะ ลองเปลี่ยนมุมมองจากแผนที่มาเป็นสายตาของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นบ้างดีกว่าครับ แรงสั่นมันนานประมาณ 5-10 วินาที
ค่ะ
รอบตัวเริ่มสั่น ของบนโต๊ะเริ่มขยับ 10 วินาทีนั้นมันคงยาวนานเหมือนเป็นนาทีเลยนะ
นานมากค่ะ และเป็น 10 วินาทีที่ไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย ในรายงานที่ได้มา เขาเล่าถึงเสียงเข้าของในบ้านที่สั่นกระทบกัน คนที่พักอยู่ในโรงแรมชั้นสูงๆ จะรู้สึกเหมือนตึกมันโยกเบาๆด้วยซ้ำ
แค่คิดก็เสียวแล้วครับ
ซึ่งอาการแบบนี้มันไปกระตุ้นสัญชาตญาณความกลัวของมนุษย์โดยตรงเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่มีรายงานว่าชาวบ้านในเมืองหลวงน้ำทาที่อยู่ใกล้ๆกัน บางส่วนถึงกับวิ่งออกจากบ้านมาอยู่กลางแจ้ง
เพราะกลัวตึกถล่ม
ใช่ค่ะ เพราะกลัวว่าอาคารจะถล่มลงมา มันสะท้อนเลยว่านี่ไม่ใช่แรงสั่นแบบเบาๆที่คนจะมองข้ามได้เลย
แล้วนี่เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นเองเหรอครับ ที่เต็มไปด้วยตึกใหม่ๆ สูงๆ พวกนั้น ภาพความเสียหายเป็นยังไงบ้าง เขาออกแบบมารับมือเรื่องพวกนี้ไว้แค่ไหนครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะข้อมูลเบื้องต้นชี้ให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากระหว่างโครงสร้างเก่ากับใหม่
ต่างกันยังไงครับ
คือในขณะที่อาคารเก่าหรือบ้านเรือนเดิมในพื้นที่รอบๆ เริ่มมีรายงานการสำรวจพบรอยร้าว แต่พวกตึกสูงที่สร้างใหม่เอี่ยมในเขตเศรษฐกิจพิเศษ กลับยังไม่มีรายงานความเสียหายที่รุนแรงออกมาค่ะ
ซึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับ แสดงว่ามาตรฐานการก่อสร้างสมัยใหม่ มันอาจจะรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีจริง
ใช่ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็จุดประกายคำถามที่น่ากลัวขึ้นมาทันทีเหมือนกันว่า เรากำลังสร้างเมืองที่ทันสมัยสุดๆ บนพื้นที่ที่มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ โดยที่เราอาจจะยังประเมินความเสี่ยงนั้นต่ำเกินไปหรือเปล่า
ๆ อ๋อ ตึกใหม่อาจจะทนได้ แต่โครงสร้างเก่าๆ หรือชุมชนโดยรอบล่ะคะ แล้วถ้าครั้งหน้ามันไม่ได้มาแค่ 4.8 ล่ะ ถ้ามันมารุนแรงกว่านี้ อะไรจะเกิดขึ้น
ประเด็นนี้ชวนคิดมากเลยครับ เหมือนเรากำลังเร่งสร้างความเจริญทางวัตถุไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เราได้เตรียมความพร้อมเรื่องการรับมือภัยพิบัติ ควบคู่กันไปในระดับเดียวกันแล้วหรือยัง
มันเหมือนเรากำลังสร้างปราสาทแก้วบนพื้นดินที่อาจจะไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิด
ครับ แล้วพื้นดินที่ว่านี้มันก็ไม่ได้สั่นแค่ที่บ่อเต็นที่เดียวนี่คะ แขวงที่ไกลออกไปอย่างอุดมไซกับบ่อแก้ว ก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เหมือนกัน
ใช่เลยครับ และที่สำคัญคือมันข้ามมาถึงฝั่งไทยด้วย มีรายงานจากทางอำเภอแม่สาย เชียงแสน เชียงของในจังหวัดเชียงราย ว่ามีคนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน โดยเฉพาะคนที่อยู่บนตึกสูงๆนี่ มันเป็นไปได้ยังไงครับ แผ่นดินไหวแค่ 4.8 ถึงส่งแรงมาได้ไกลขนาดนี้
การที่แรงสั่นสะเทือนเดินทางมาถึงเชียงรายได้นี่แหละค่ะ คือการตอกย้ำภาพใหญ่ที่นักธรณีวิทยาพยายามสื่อสารมาตลอด
ว่ายังไงครับ
ว่าพื้นที่ภาคเหนือของไทย ลาวและจีนตอนใต้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้แยกจากกันเลย แต่มันตั้งอยู่บนเครือข่ายของกลุ่มรอยเลื่อนมีพลังที่เชื่อมถึงกันเป็นร่างแห โดยเฉพาะรอยเลื่อนเส้นหลักที่ชื่อว่ากลุ่มรอยเลื่อนแม่น้ำแดง หรือ Red River Fault Zone ค่ะ
แปลว่าจริง ๆ แล้วแผ่นดินไหวที่ไหนก็ตามในโซนนี้ มันเหมือนเป็นการส่งแรงกระเพื่อมถึงกันหมดเลยเหรอครับ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ
มีโอกาสไหมครับว่าการขยับตัวครั้งนี้ที่ลาวจีน จะไปกระตุ้นรอยเลื่อนอื่นที่อยู่ใกล้ไทยมากกว่าเดิมให้ขยับตาม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในทางทฤษฎีแล้วมีความเป็นไปได้ การขยับตัวของรอยเลื่อนหนึ่ง สามารถส่งผ่านความเค้นหรือ stress ไปยังรอยเลื่อนข้างเคียงได้ แต่มันซับซ้อนมาก และไม่ได้หมายความว่าจะเกิดตามกันเสมอไปค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่เราควรตระหนักก็คือ เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนการปลุกให้เราระลึกขึ้นมาว่า รอยเลื่อนพวกนี้มันยังไม่ตาย มันแค่หลับอยู่ และพร้อมจะขยับตัวได้เสมอ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราอาศัยอยู่ในภูมิภาคที่มีพลังงานใต้ดิน รอการปลดปล่อยอยู่ตลอดเวลา
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แล้วพอพูดถึงรอยเลื่อน พูดถึงบ่อเต็น โอเค สิ่งที่ผมกังวลที่สุดและเชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกัน คือเส้นทางรถไฟลาวจีนเลยครับ มันวิ่งผ่านตรงนั้นแบบเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
เต็มๆและประชิดตัวมากๆค่ะ ตอนที่เห็นพิกัดศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งแรก สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวก็คือเส้นทางรถไฟนี้เลย เพราะมันอยู่ใกล้กับเส้นทางช่วงสถานีบ่อเต็นถึงนาเตยแบบสุดๆ ซึ่งช่วงนั้นมีทั้งอุโมงค์และสะพานเยอะด้วย
เวลาเกิดแผ่นดินไหวใกล้ๆโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญขนาดนี้ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ อะไรคือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดครับ ตัวรางรถไฟ สะพานที่ยกสูงๆ หรือว่าอุโมงค์ที่เจาะทะลุภูเขา
ถ้าให้เรียงลำดับความน่ากังวลเลยนะคะ จุดที่เปราะบางและน่าห่วงที่สุดคืออุโมงค์ค่ะ
อุโมงค์เหรอครับ ผมนึกว่าจะเป็นสะพานซะอีก เพราะมันดูเหมือนจะพังง่ายกว่า
คนส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้นค่ะ แต่จริง ๆ แล้วอุโมงค์น่ากลัวกว่ามาก เพราะแรงสั่นสะเทือนใต้ดินมันสามารถทำให้ชั้นหินเกิดการเคลื่อนตัว หรือมีเศษหินร่วงหล่นลงมาปิดทับเส้นทางได้
อ๋อ
และที่เลวร้ายที่สุดคือ การเข้าไปตรวจสอบและซ่อมแซมไฟในอุโมงค์ที่มืดและแคบ มันทำได้ยากและใช้เวลานานกว่าบนที่โล่งมากๆ รองลงมาถึงจะเป็นพวกสะพานและโครงสร้างยกระดับต่างๆ ส่วนรางรถไฟเองถ้าไม่เกิดดินสไลด์รุนแรงจนรางบิดเบี้ยวไปเลย ก็มักจะไม่เสียหายหนักมากค่ะ
หมายความว่าทันทีที่เกิดเหตุ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยคือต้องหยุดเดินรถ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยทั้งหมด โดยเฉพาะในอุโมงค์และบนสะพานก่อน
ถูกต้องค่ะ ไม่มีทางเลือกอื่นเลยสำหรับรถไฟความเร็วสูง ความปลอดภัยต้องมากกว่า 100%ซึ่งในข้อมูลก็คาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันว่า เช้าวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 23 ธันวาคม ทางการรถไฟน่าจะชะลอความเร็ว หรืออาจจะหยุดบริการในบางช่วง เพื่อส่งทีมวิศวกรเข้าไปประเมินความปลอดภัยอย่างละเอียดที่สุด
ในแง่หนึ่ง มันก็เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่โดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยนะครับ
คำนี้ใช่เลยค่ะ แผ่นดินไหวครั้งนี้มันทำหน้าที่เป็น stress test หรือบททดสอบครั้งสำคัญโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสร้างสถานการณ์จำลองเลย
ทดสอบทุกอย่างพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ มันทดสอบทุกอย่างพร้อมกันในสถานการณ์จริง ตั้งแต่ความแข็งแรงของโครงสร้างว่าทนทานต่อแรงสั่นได้จริงตามที่ออกแบบไว้หรือไม่ ไปจนถึงแผนรับมือเหตุฉุกเฉินว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหน ทีมวิศวกรเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วแค่ไหน มีเครื่องมือตรวจจับความผิดปกติบนรางหรือในอุโมงค์หรือเปล่า การสื่อสารกับผู้โดยสารเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้ถูกทดสอบจริงหมดเลย
แล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจล่ะครับ การที่รถไฟต้องหยุดวิ่งแม้จะแค่ชั่วคราวเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย มันส่งผลเสียหายขนาดไหน
ผลกระทบเกิดขึ้นทันทีเลยค่ะ และมันไม่ใช่แค่ค่าตั๋วโดยสารที่หายไปนะคะ นั่นมันเรื่องเล็กน้อยมาก
ครับ
แต่รถไฟสายนี้คือหัวใจของการขนส่งสินค้าระหว่างจีนกับอาเซียน ลองนึกภาพตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วยทุเรียน มังคุดที่ต้องส่งให้ทันเวลาก่อนจะเน่าเสีย
โหหรือตู้สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องส่งให้ทันรอบการผลิตในโรงงาน ทุกชั่วโมงที่รถไฟหยุดวิ่ง คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมหาศาล คือความล่าช้าที่เกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด มันทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นทันทีว่า เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นนี้ แม้จะดูทันสมัยและแข็งแรงแค่ไหน แต่มันก็มีความเปราะบางต่อภัยธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ซ่อนอยู่เหมือนกัน
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เราจะรับมือกับมันยังไงต่อครับ หมายถึงหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว ทางการเขาให้คำแนะนำกับประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้าง
มีคำแนะนำหลักๆ ออกมา 3 ข้อที่สำคัญมากครับ ข้อแรกเลยคือให้ระวัง aftershock หรือแผ่นดินไหวตามที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกหลายครั้ง
Aftershock นี่มันอันตรายแค่ไหนครับ ปกติมันจะเบากว่าแผ่นดินไหวหลักใช่ไหมครับ
เบากว่าจริงครับ แต่นั่นคือกับดักที่อันตรายมาก เพราะโครงสร้างของอาคารบางแห่ง โดยเฉพาะอาคารเก่าๆ มันอาจจะอ่อนแอลงไปแล้วจากแรงสั่นครั้งแรก มันเหมือนโดนหมัดหนักเข้าไปจนมึน
พอเจอ aftershock ที่เป็นเหมือนหมัดแยบเบาๆ ซ้ำเข้าไปอีกที ก็อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการพังทลายลงมาได้เลย
โห เป็นการเปรียบเทียบที่น่ากลัวมากครับ คือตึกมันอาจจะเสียหายภายในไปแล้ว แต่เรามองไม่เห็น พอเจอแรงกระแทกซ้ำนิดเดียวก็ร่วงได้เลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็ต่อเนื่องมาถึงคำแนะนำข้อที่ 2 คือให้ประชาชนกลับไปสำรวจที่พักอาศัยของตัวเองอย่างละเอียด โดยเฉพาะรอยร้าวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นใหม่ตามเสาหรือคานหลักของบ้าน ถ้าเจออะไรผิดปกติ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่และหลีกเลี่ยงการใช้งานไปก่อน
อันนี้ก็คือการให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตานั่นเอง เพราะเจ้าหน้าที่คงไม่สามารถไปสำรวจทุกบ้านได้ในเวลาอย่างรวดเร็ว
ใช่เลยค่ะ การให้ความรู้กับประชาชนเรื่องการตรวจสอบเบื้องต้นแบบนี้สำคัญมากที่สุดในชั่วโมงแรก ๆ หลังเกิดเหตุ
ครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายสำคัญมากในยุคนี้เลยค่ะ คือทางการขอร้องให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับข่าวลือ และให้ติดตามข้อมูลจากหน่วยงานที่เป็นทางการเท่านั้น
การจัดการ Infodemics หรือโรคระบาดทางข้อมูลข่าวสารนั่นเอง
แทบจะสำคัญพอๆกับการจัดการภัยพิบัติทางกายภาพเลยนะคะ
จริงด้วยครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างบ่อเต็น ที่มีคนหลายเชื้อชาติอยู่รวมกัน มีทั้งคนจีน คนลาว คนไทย นักลงทุนต่างชาติ ทุกคนใช้แอปพลิเคชันสื่อสารคนละตัวกัน ทั้ง WeChat Facebook WhatsApp ข่าวลือข่าวปลอม สามารถแพร่กระจายและสร้างความสับสนวุ่นวายได้เร็วกว่าตัวแผ่นดินไหวเองเสียอีก
การย้ำให้คนกลับมาฟังข้อมูลจากแหล่งเดียวที่เชื่อถือได้ จึงเป็นหัวใจของการควบคุมสถานการณ์เลยค่ะ
จริงด้วยครับ พอเราไล่เรียงข้อมูลทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะว่า เหตุการณ์แผ่นดินไหว 4.8 แมกนิจูดครั้งนี้ ถึงแม้ความเสียหายทางกายภาพอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนัก แต่ด้วยตำแหน่งที่เกิด ความตื้นของศูนย์กลาง และช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น มันได้กลายเป็นมากกว่าแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไปแล้วจริง ๆ
มันคือเสียงกระดิ่งเตือนภัยที่ดังและชัดเจนมากค่ะ มันส่งสัญญาณไปยังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในภูมิภาคนี้ ไม่ใช่แค่ในลาวหรือจีน แต่รวมถึงไทยและประเทศอื่น ๆ ด้วย ว่าภายใต้ภาพของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ตึกสูงระฟ้าเส้นทางคมนาคมที่ทันสมัย มันมีความเปราะบางทางธรรมชาติซ่อนอยู่ และเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่มองข้ามไป
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่าแผ่นดินไหวขนาดกลางๆ ครั้งหนึ่ง สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงภาคเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ และความเชื่อมั่นของผู้คนได้ขนาดนี้
และนี่คือคำถามสำคัญที่เราก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเช่นกันค่ะ คือในขณะที่โครงการพัฒนามหึมาต่างๆกำลังผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดทั่วทั้งภูมิภาค ที่ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนมีพลังเหล่านี้ เราแน่ใจแล้วหรือยังว่าแผนการพัฒนาเศรษฐกิจของเราได้ก้าวทันแผนการรับมือภัยพิบัติแล้วจริง ๆ หรือว่าเรากำลังเร่งสร้างความมั่งคั่ง บนรากฐานที่อาจจะไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิด และกำลังรอให้ธรรมชาติมาเป็นผู้เฉลยคำตอบให้เราในวันที่อาจจะสายเกินไปแล้ว